วันนี้เอา 2 รุ่นยอดฮิตมาเทียบให้ดูแบบง่ายๆ Bushnell 3-9x40 กับ 3-9x50 EG ถ้าคุณเลือกไม่ถูกดูคลิปนี้จบเลือกได้แน่นอนค่ะ รุ่นแรก 3-9x40 EG จุดเด่นเลยก็คือเบาใช้งานง่าย จับถนัดที่สำคัญนะคะ Marking จะเป็น USA รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับสายลุยกลางวันนะคะ ภาพคมปรับซูมได้ 3-9 เท่า ใช้งานทั่วไปคือกำลังดีเลย ใครที่ชอบความคล่องตัวตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ หน้าเลนส์ 40 มิลก็กำลังดีเลยนะ นี่รูปลักษณ์ภายนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเส้นเล็งนะคะจะเป็นเส้นเล็งแบบตารางค่ะ ส่วน 3-9x50 EG จุดเด่นชัดๆเลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือหน้าเลนส์ใหญ่ วิสัยทัศน์การมองจะกว้างนะคะ จะให้ภาพที่สว่างกว่า โดยเฉพาะตอนเช้า ตอนเย็น หรือแสงน้อย รุ่นนี้จะชัดกว่าเยอะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการภาพสว่าง แล้วก็เลนส์เต็มตานะคะ Marking ก็จะเป็น USA เหมือนกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีปรับโฟกัสท้ายตรงนี้ก็คือสายตาสั้น สายตายาวนะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟสเกล 2 สีนะคะ สีละ 5 ระดับไฟสเกลรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบกากบาทนะคะ ใครที่ชอบเส้นเล็งแบบกากบาทตัวนี้ก็คือใช่เลยค่ะนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ 2 ตัวนี้เรามาสรุปเลย 40 EG ก็คือเบาคล่องนะคะ แต่ถ้า 50 EG นะคะก็คือสว่างกว่า เห็นชัดกว่าในที่แสงน้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจกล้องเกรดพรีเมียมก็ทักหาน้องได้นะคะ น้องยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะ